ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ สิบสอง เดือนมีนาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อที่หนึ่งได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า อย่าให้ใจท่านทั้งหลายวิตกเลย ท่านวางใจในพระเจ้าจงวางใจในเราด้วย และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏในสดุดีบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อที่ สิบสี่ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงรอคอยพระเจ้าจงเข้มแข็งและให้จิตใจของท่านกล้าหาญเถิด เออ จงรอคอยพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในฮิบรูบทที่ หก ข้อที่ สิบแปด ถึงข้อที่ ยี่สิบ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพื่อว่าโดยสองประการที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ พระเจ้าจะไม่ตรัสมุสา เราผู้ที่ได้หนีไปยึดความหวังซึ่งมีอยู่ตรงหน้าเราจึงจะได้รับการชูใจอย่างมากมาย ความหวังที่เรายึดนั้นเป็นเสมือนสมอที่แน่และมั่นคงของจิตใจ ความหวังนั้นที่นำไปสู่อภิสุทธิสถานข้างหลังม่าน ที่พระเยซูผู้ทรงนำหน้าได้เสด็จเข้าไปก่อนเพื่อเราแล้ว เพราะพระองค์ได้ทรงรับการแต่งตั้งเป็นมหาปุโรหิตเป็นนิจตามแบบอย่างเมคีเซเดกนั้น และถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า การรอคอย ความไว้วางใจ และความหวังใจ เป็นสิ่งที่เกี่ยวพันกันอย่างเหนียวแน่น เหมือนกับเกลียวเชือกสีทองที่ถักทอเข้าด้วยกันจนเป็นสายโซ่ที่แข็งแกร่ง ความไว้วางใจเปรียบเสมือนเชือกเส้นกลาง เพราะสิ่งนี้คือการตอบสนองที่เราปรารถนาจะเห็นมากที่สุดจากลูกของเรา ส่วนการรอคอยและความหวังใจนั้นเป็นเชือกที่คอยเสริมให้เชือกเส้นกลางสวยงามและแข็งแกร่งยิ่งขึ้น การที่เจ้าเฝ้ารอให้เราเป็นผู้ทำการต่างๆ โดยเพ่งมองมาที่เรานั้น เป็นเครื่องยืนยันว่า เจ้าได้วางใจในเราจริงๆ แต่หากเจ้าเอ่ยว่า ข้าพระองค์วางใจในพระองค์แต่ยังคงกังวลและพยายามทำสิ่งต่างๆ ด้วยวิธีการของเจ้าเอง คำพูดเหล่านั้นก็เป็นเพียงลมปาก ลูกเอ๋ย ความหวังใจเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงเจ้ากับมรดกบนสวรรค์ แต่พรที่เจ้าจะได้รับจากความหวังใจนั้น เจ้าจะได้รับอย่างเต็มเปี่ยมในปัจจุบัน ลูกเอ๋ย เพราะเจ้าเป็นของเราการรอคอยของเจ้าจึงไม่เป็นการเสียเวลาเปล่า เจ้าสามารถรอคอยอย่างมีความหวังด้วยความไว้วางใจได้ จงให้เสาอากาศ ในจิตใจของเจ้าคอยมองหาสัญญาณแห่งการสถิตอยู่ด้วยของเราเสมอ แม้ในยามที่เจ้าจะรู้สึกว่าสัญญาณจะริบหรี่ก็ตาม อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ริสุทธิ์ ฟ้าสวรรค์ประร้องพระบารมี พระองค์บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ โอ้พระเจ้าโปรดเผยพระทัยแก่ข้า พระเจ้า